การที่คนเรารู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควร และการไม่ถูกยอมรับนั้น มีสาเหตุได้มาจากหลายทาง คุณอาจไม่ได้อยู่ในกลุ่มคนดังๆในโรงเรียน คุณอาจไม่ได้อยู่ในกลุ่มคนที่มีความเชื่อเหมือนกับคุณ คุณอาจไม่ได้มีความคิดเหมือนกับคนอื่น แต่ไม่ว่ายังไงความรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรนั้น เป็นสิ่งที่เจ็บปวด อ้างว้าง จนนำไปสู่ความแตกแยก และอาจทำให้คุณใช้ชีวิตได้ยากเกินกว่าที่เป็นได้ เมื่อคุณไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองได้รับการยอมรับจากสังคม โอกาสในการแยกตัวออกจากสังคมของคุณจะเพิ่มขึ้น ซึ่งสามารถทำให้สุขภาพของคุณเสียได้ ทั้งร่างกายและจิตใจ แต่การที่รู้สึกว่าไม่ได้ถูกยอมรับนั้น ก็มีข้อดีในตัวของมันด้วยเช่นกัน ข้อดีที่คุณอาจจะไม่รู้ แต่ก่อนที่เราจะไปกันต่อ ขอขอบคุณเนื้อหาดีๆจากช่อง Einzelgänger ด้วยนะครับ อย่างแรกเลย คุณจะมีอิสระอย่างเต็มที่ สังคมต่างๆจะไม่ได้จำกัดแค่วิธีคิดของเราเท่านั้น แต่การพูดและการเคลื่อนไหวร่างกายของเราก็จะได้รับผลกระทบด้วย อาทิเช่น คุณอาจถูกห้ามไม่ให้ไปในสถานที่ใดสักที่หนึ่ง รวมไปถึงประเทศบางประเทศด้วย คุณอาจถูกจำกัดไม่ให้ทานอะไรบางอย่าง เพราะอุดมการณ์ของกลุ่มของสังคมนั้นๆก็ได้ โดยไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไรรองรับหรือไม่ก็ตาม แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าบางครั้งสิ่งที่กลุ่มสังคมของคุณกำหนดไว้ให้ สามารถเป็นผลดีกับคุณได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องมีอุดมการณ์แบบนั้นเพื่อชีวิตที่ดี เราอาจจะดูถูกตัวเองไปหน่อย โดยการเชื่อและทำตามอุดมการณ์นั้น โดยไม่ตั้งคำถามใดๆเลย เพราะว่าในสังคมนั้นมีหลายสังคมอีกมากมาย ตั้งแต่ศาสนาไปจนถึงแก๊งมอเตอร์ไซค์ แต่ว่าคุณต้องทำอะไรบ้างล่ะ ที่จะทำให้ตัวเองคู่ควรที่จะอยู่ในกลุ่มสังคมนี้ เพื่อที่จะพูดในแบบที่พวกเขาพูด คิดในแบบที่พวกเขาคิด แต่งตัวในแบบที่พวกเขาแต่ง และอีกมากมาย รางวัลของคุณคืออะไร นั่นก็คือการถูกยอมรับ การถูกยอมรับ และถูกห้อมล้อมไปด้วยผู้คนที่เข้ากันได้ดี ด้วยลักษณะบางอย่าง โดยพื้นฐานแล้วมันคือหนึ่งในรูปแบบของความปลอดภัย เมื่อเราลองมองกลับกัน การที่เราไม่ได้อยู่ในกลุ่มสังคมไหนเลย จะทำให้คุณมีอิสระที่จะค้นหาในสิ่งที่คุณต้องการ แต่งตัวแบบที่อยากแต่ง พูดคุยและรักในคนที่คุณอยากจะรักและพูดคุยด้วย และคิดในสิ่งที่คุณต้องการที่จะคิด มีอุดมการณ์ที่เป็นอิสระจากสังคมอื่นๆ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องอยู่คนเดียวเสมอไป เพราะคุณเองก็มีอิสระที่จะเชื่อมโยงและเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มต่างๆที่คุณชื่นชอบได้เช่นกัน ไม่ได้จำกัดแค่กลุ่มกลุ่มเดียวเท่านั้น อย่างที่สอง ความชอบในกลุ่มน้อยลงแต่ความรักที่เป็นสากลจะมากขึ้น ในพุทธศาสนามีสิ่งที่เรียกว่าการแผ่เมตตา ซึ่งคำว่าเมตตานั้นหมายถึงความรัก ความปรารถนาที่จะให้ผู้อื่นได้สุข และคำว่าเมตตาที่ว่า มันไม่ได้เจาะจงต่อกลุ่มคนหรือบุคคลใด แต่เป็นความรักสากล สำหรับสรรพสัตว์ทั้งหลาย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในกลุ่มสังคมต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามเลย แต่ละกลุ่มนั้นจะเห็นค่าและความรักกันภายในกลุ่ม ในขณะที่เป็นศัตรูกับคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน นั่นก็คือความชอบในกลุ่ม ซึ่งจะดีมากเมื่อคุณเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนั้น แต่นี่ก็หมายความว่าความรักรูปแบบนี้มีเงื่อนไข เพราะว่าถ้าเกิดคุณกลายเป็นคนนอกขึ้นมา ความรักความเมตตาของกลุ่มนี้จะใช้ไม่ได้กับคุณแล้ว ถ้าคุณพยายามเปลี่ยนมานับถือศาสนาอื่น พยายามเปลี่ยนกลุ่มเพื่อน เปลี่ยนสังคม หรือเปลี่ยนไปเชียร์ทีมฟุตบอลอื่นๆขึ้นมา ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่างที่ดีที่สุดที่จะเกิดขึ้นได้ คือมีบางคนเข้าใจเรา แต่นั่นก็แค่บางคน ส่วนคนที่เหลือ ใครจะรู้เขาอาจจะมาบูลลี่เราก็ได้นะ ใช่ไหม ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งตั้งแต่แรก คุณก็จะไม่ได้รับความรักจากกลุ่มนั้นๆ แต่คุณเองก็ไม่จำเป็นต้องให้ความรักกับกลุ่มนั้นๆด้วยเช่นกัน เพราะคุณมีอิสระที่จะมอบความรักของคุณให้กับใครก็ได้ จากตรงนี้คุณสามารถพัฒนามันให้กลายเป็นความเห็นอกเห็นใจต่อมนุษยชาติโดยรวมได้ โดยที่ไม่มีขอบเขตอะไรมาปิดกั้นคุณ หรือในพุทธศาสนา คือความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย อย่างที่สาม เป็นตัวของตัวเองให้มากกว่าเป็นเหมือนคนอื่น ผมไม่คิดว่าความสอดคล้องหรือความเป็นเหมือนกันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างเดียวนะ ในบางกรณีมันจำเป็นสำหรับเหตุผลเชิงปฏิบัติ แต่แทนที่จะทำให้การแสวงหาค่าเริ่มต้นของเราไปที่ใดสักที่หนึ่ง แทนที่เราจะทำตัวตามกระแสไหลไปเรื่อยๆ เราสามารถใช้แรงตรงนั้นในการพัฒนาตนเอง และกลายเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแทนได้ แต่อย่างไรก็ตาม การเสียสละที่เราทำนั่นก็คือเราจะไม่มีที่ในฝูงใหญ่หรือในกลุ่มสังคมใหญ่ๆ ซึ่งนั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องโดดเดี่ยว ไม่มีใครอยู่รอบข้าง คนรอบข้างของคุณอาจจะไม่เยอะเท่าคนอื่น แต่พวกเขาจะเป็นคนที่จะสามารถเข้าใจและยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นได้ สรุปเลยก็คือ ข้อดีของการไม่ถูกยอมรับ นั่นก็คือเสรีภาพสูงสุด ความชอบในกลุ่มจะน้อยลง ซึ่งจะนำไปสู่ความรักที่เป็นสากลมากขึ้น และตระหนักรู้ได้ว่า ควรเป็นตัวของตัวเองมากกว่าเป็นเหมือนคนอื่น นั่นคืออิสระของการไม่ถูกยอมรับ แต่กลับกัน ความรักของคุณจะเพิ่มขึ้น และความเข้าใจในตัวเอง และผู้อื่นของคุณก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย การไม่ได้ถูกยอมรับไม่ได้หมายความว่าคุณจะไร้ตัวตน มันเป็นโอกาสในการหาตัวตนของคุณอย่างแท้จริง ให้เสียงภาษาไทยโดย Spark MiND ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ Spark MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ ตัวคุณ